ตายไปหนึ่งแล้ว
สวัสดีค่ะ ได้แล้ว คลิปต่อเมื่อกี้นะคะ นี่แม่แอมสั่งอันนี้ให้ สุกี้หมู
กินแค่หมู
แม่อยู่กับหนูนี่แม่ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเติมพลังก่อนเดินทางนะคะบ่ไกลดอกน้องพอกเนาะแม่ประมาณสามสิบบ่ค่ะสามสิบกิโล
สามสิบกิโล
รอบก่อนนะหนูก็ว่าหนูสิไปวัดนั่นแหละแล้วบอกให้หนูไปแม่โบเขาแต่ว่ามันมันเป็นมีหยังก่อนแม่
มีพญานาคพญานาคที่
พญานาคอีหลีบ่ค่ะ
กับพญานาคแบบนี้ล่ะแบบคือจั่งเขาเจ้าไปไหว้ไปหยังนี่ล่ะหนูเขาก็เฮ็ดดีอยู่เดะตอนปีกายน่ะคนหลายพร้อมเดะเวลาอั่น
รูปปั้นบ่จ้ะ
ช่วง ช่วงปีใหม่ช่วงหยังคนมันหลายแต่ช่วงนี้น่าจะเงียบอยู่
เอาแสดงว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว
โดนแล้วเดะเป็นจะสองปีแล้วมั้งหนูยังบ่ทันไปจักเทื่อ
ยังบ่ได้ไปเลยจ้ะบ่รู้พร้อมว่าเพิ่นมี เห็นคลิปพี่อีทมื้อนั้นเลามาเดินอั่นตลาดหน้าหน้าโรงเรียนไหมค่ะ
ผู้ใด
พี่อีท
อืม
อือเลยรู้เอ้าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดตั่วหนิ
เพิ่นคนหนองพอกเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ เอาน้ำให้แม่ก่อน ตามติดชีวิตดารา เอาซุกี้สองถุงแล้วก็ชาเขียวหนึ่ง
เส้น
เส้นหมี่เหลือง
หมู
กินได้บ่
เดี๋ยวครับ ครับ
แม่หนึ่งสองสาม
ว่าไงครับยาย ฮัลโหล เกินบ่ดีไหม
คลิปนี้มีแต่ให้เบิ่งหนูกินมัน
คลิปนี้ให้เบิ่งหนูกิน
เอานี่ก่อน
ยอดวิวตก
ทุกที่ ราดหน้าถุงหนึ่ง สองเนาะ ปลาไม่ เงี้ยเงี้ยฝันเหรอ
เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งในเด้อชุดน่ะ
โอเคอยู่อยู่บ้านเนาะ
แม่เอามาอยู่บ่จ๊ะ
อยู่บ้านเดี๋ยวค่อย
อ๋อ
ครับผม
กลับไปเอา ยามกลับมา
นี่วันนี้เรามาเอาชุดด้วยนะคะ แม่แอมลักตัดไว้ให้ แต่กว่าสิได้เนาะแม่ ไม่ให้แม่ตัดร้านนี้แล้วนะคะ ถ้าแม่จะตัด
พื้นที่
ตัดร้านอื่น
จับ จับบ่ได้
ไว้
ก็สิให้ให้เราแล้วจั่งขอโทษคำเดียว
คนกดนี้เจ้าอยู่ไหน เป็นไง
ชุดหนูจนว่าได้ของเงินคืน
ที่กี้ทักไปน่ะ ทักไปน่ะบ่อ่านจักเทื่อ บ่ยอมอ่านเลย
ชุดหนูสี่พันห้าร้อย จนว่าได้ขอเงินคืนครึ่งหนึ่ง เพราะว่าถ้าถ้าสั่งตัดตอน หนูว่าได้ปีใหม่แท้ๆเราสั่งตัด
ปีใหม่ก็จักสิถึงจักสิได้บ่ได้
สั่งตั้งแต่เดือนอันกันยาพู้นแหมแม่
ชุดนี้คือเพิ่นนั่น สิบห้าเดะนี่ นัดสิบห้าเพิ่งได้อะ
เดือนเดือนว่างหันบ่จ้ะ
แม่น เพิ่งได้ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ไม่ได้เอ่ยชื่อร้านนะคะ แต่ว่าแบบ ตัด การทำงานไม่โอเค ก็ต้องพัก เปลี่ยนร้านเปลี่ยนเจ้า
ครับ ครับเอายังครับ ทุกกี้ พริกแกงราดข้าวกล่อง ครับ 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 ตรงบ้านเนาะครับครับ ครับผม
กินข้าวครบแปดนาที
จับเวลา หนูอาบน้ำออกมาหนาวหนาวหนูเลยใส่เสื้อแขนยาวมา มันร้อนคือร้อนแท้
มันร้อนเดะนี่ มื้อก่อนนี่หนาว หนาวแบบ หนาวอีหลีเลย บ่เป็นแบบนี้
ฮะ
งูเห่า
ตัวใหญ่วะ
อ๋อจองใจเขาเจ้าระวังเด้อ
อุ้ย ตาย้านแท้
งูเห่าหุ่น นี่ อยู่หน้าบ้านมันน่ะแหม่อยู่หม่องแดดแดดน่ะแหม่เออ
ตายห่า
โตใหญ่ว่าซั่นเอาเอายังไปเอา
หนูเอา จะเรียนมานี่ด้วยดูเตรียมตัวเรียน
มันบ่มาดอก
พอได้ยินเสียงเป่าก็ขอยางมาเบิ่งเป่าเป่า เออ
หนูกลับโดมมื้อใด
วันที่สองจ้ะ
เร็วๆปานนั้นจะไปยังมันสิหนีนั่นนั่น เฮ้ยไงครับยาวขึ้นมึงอยู่
ตัว
เป่าหมาปูดปูดอยู่ไปสองหาเอ้ย
ตัวใหญ่เลยบ่จ้ะ ตัวใหญ่เลยติ
เฮ้ยไงเหลี่ยมงงอยู่ คนลุก ตอนแรกว่าสิว่าสนใจแล้วว่าหมามันเห่าอีหยังแบบนี้ยินเสียงฟื้อมันนึกว่าลมล้มรถหัว ว่ายามนี่ตั้งเป็นงูมันออกอีหลี ปัดจองบักสูงเลยมันจองแค่หมาไหมพี่ สมัวคัก ไปเยอะเลย มือตัวใหญ่คัก มันยืนตอนแรกมันยืนหันหน้าไปทางนี้คือจังบ่มีคนกำลังสิด่ามันบัก
ครบแล้วติ
ครบแล้วค่ะ
เสียม คนบ่มีก็เฮาบักเสียมว่าสิว่าบัดยกหัวเพ้อเพ้ออยู่ตกใจเบิดว่ามันกาบบักข้าวห้างเลย ใหญ่หลายก็เลย
ให้เบิ่งกินข้าวเท่านี้แล้วเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เดี๋ยว หนูไปวัดแต่หนูถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ วัดเอียงก็แม่คุณจักซื้อบ่จ๊ะ
น่าจะเป็นวัดศรีสะอาด
วัดศรีสะอาด อืมแม่นวัดศรีสะอาดวันนั้นแม่โบก็บอกให้ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย